หืม
ดูเจ็บเจ็บ
เออเจ็บขาแล้วโอ้
มมกันน้อง
เพียงมดหนีบินไปเลย
มาดี
อืม
มาอยากให้มากินต่อ เข้าห้องเนี่ยมาอยู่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 
อืมอยู่ก็ไม่ได้ดูสิ ว้าย ถ้าไม่ลากยาวนะ โอ้ ไม่มาแล้ว
ดู เมื่อก่อนในหลวงรอเก้าเสด็จได้ยังไง ดูนู่นสิ
อืม ต้นไม้
ไป
โอ้โห หมู่บ้านที่เห็นเมื่อกี้นี่อยู่ไหนวะ โอ้ย
อาหารเห็นแล้ว
ไปไปไป โยใช้
ขวา
โยเสือ
โค้ง ไม่ได้เลี้ยวแต่ว่าโค้ง
โอ้ ปู
โอ้โหดอยครับดอยดอยสุดๆนึกว่าสุดแล้วไม่สุดครับ โอ้โห
สามกิโลนะ
โอ้โหดูประเทศไทยอยู่ข้างหลังแล้ว
กระเป๋า
<laughs> โอ้โห
อืม
โอ้ย กินไอ้นี่ดิ อะไรนะ อะไรโกโก้โกโก้
แม่เอาใจชีเปลือก
กาแฟที่นี่อร่อยนะ เพิ่งกินครั้งแรกเพราะว่าที่ผ่านมานี่กินแล้วหัวใจวาย
<laughs> ทักทายครับทักทายเดี๋ยวนี้เจอกันก็ทักทายแล้วครับ มอไซค์นะครับตามหลังกันมา เดี๋ยวทักทายว่า อะไรก็ไม่รู้ทำไมมึงขับรถช้าจังอะไรประมาณนั้น <laughs>
อันนี้คนขาดลบ
อาจารย์
อืม
ให้น้องตา
อืมอ่ะ
เอาแล้ว นะครับฐานนะครับเขาบอกว่ามีกาแฟ
นี่ ให้น้อง ให้น้องนะ
ตรงฐานนะครับมีกาแฟ
กระเป๋าเป็นนี่นะให้น้อง
จะลองดูนะครับ เห็นก้อนเมฆไหม
โอ้ตัน
มืด
แม่เอาตังจะตังฮะ
โอ้ย
บนนี้ใช่ไหมโอ้อันนี้ฐานอะไรเนี่ย
ตังไปไหน เอาตังชีบะเอาไว้เป็นนี่
อันนี้ที่ผาทหารป่ะ
ทำไมธงชาติ อันเนี้ย ธงชาติพม่านะเมื่อกี้ เห็นไหม
อืม
เนี่ยแดนเขามาถึงตรงนี้เลยนะธงชาติพม่านะเมื่อกี้นะมีดาวด้วย เหลืองเขียวแดง ไหนวะมีกาแฟ นี่ครับ
อันนี้ทหาร
สถานมิตรภาพไทยลาวเอ้ยไทยพม่า
ตกลงพม่าหรือไทย เนาะ ว่าบ้าน
ครับ
ครับเดินทางมาจากไหนครับ
มาจากพญาเมงรายครับ
พญาเมงรายอันนี้จะไปไหนกันต่อครับ
มาเรื่อยๆครับผาหมีผาฮี แล้วก็
เอมีบ้านที่เขานั่งกินกาแฟถ่ายรูปอ่ะ
น่าจะเอาน่าจะเป็นผาฮีอ่ะ
เขาบอกว่าบนฐานมีเมื่อกี้ถามทหาร
อ๋อมีครับข้างบนข้างบนฐานทหารมีร้านกาแฟแล้วก็จุดชมวิว
ที่ ครับ พี่ฝั่งนี้คือพม่าเหรอ
ใช่ครับเนี่ยเอ้ยแนวหญ้ายาวเนี่ยครับ
โอ
โอ้
้
ไม่เขตเขา
ผมเมื่อกี้ผมเห็นธง
อ่าใช่อันฐานฐานฐานพม่า
เหรอ
ครับ
โอ้
ผมก็ว่ามันเหมือนธงพม่า
<laughs>
<laughs> ไม่เคยมาเพิ่งมาครั้งแรก
น่ากลัว
ครับเดี๋ยวรบกวนพี่แสดงบัตรประชาชนให้ผมหน่อยนะครับทั้งสองคนเลยนะครับ
ได้ ฟังเธอด้วยเธอ นะครับ
เดี๋ยวผมจะถ่ายคู่กับใบหน้าทีละคนนะครับพี่
เอาให้
อ่าโอเค
แม่
อืมเอาให้เอาให้พี่ทหารด้วย
แม่ แม่ดู
ทางโน้นทางโน้นเธอ
ตาผมแม่ดู
อืม
แม่ดูดูดิ
อืม
เดี๋ยวให้พี่ให้พี่ขอถ่ายรูปแม่ก่อน
เอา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 บัตรให้พี่ทหารก่อน
เอาเอา ทำอย่างนี้เขาจะถ่ายคู่กัน กับใบหน้า
ขออนุญาตนะครับ
น้องไม่ยุ่งน้องไม่ยุ่งสิ
เรียบร้อยครับผมมากครับ
ขอบ